สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณนะคะเด่นสิบหน่วยบนนะคะทั้งหมดนะคะสิบสองสูตรนะคะมีสูตรเก่าแล้วก็สูตรใหม่นะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้นจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันค่ะ เด่นสิบหน่วยบนนะคะแบบห้าตัวนะคะ งวดนี้เนี่ยเทียบชนให้สิบสองสูตรนะคะสูตรที่หนึ่งถึงสูตรที่หกนะคะเป็นสูตรเก่าของงวดที่แล้วนะคะส่วนเจ็ดถึงสิบสองเนี่ยเป็นสูตรใหม่นะคะฉะนั้นนะคะแอดก็จะนำเสนอนะคะที่เป็นสูตรที่ยังไม่ได้ลงให้กับเพื่อนๆสมาชิกนะแคปไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราไปดูนะคะถ้าใครอยากได้สูตรเก่างวดที่แล้วเนี่ยก็สามารถไปดูคลิปของงวดที่แล้วได้นะคะเรามาดูกันนะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะเราใช้หลักพันสิบล่างหน่วยล่างร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่ง สิบหน้าครั้งที่สองสี่ครั้งหน่วยหน้าครั้งที่สองสามครั้งร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งร้อยท้ายครั้งที่สองและบวกข้างที่หนึ่ง ตัวเลขที่บวกกันมากกว่าสองหลักแอนมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะสามบวกเจ็ดเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกเก้าเท่ากับเก้า เก้าบวกเจ็ดเท่ากับหก หกบวกเก้าเท่ากับห้า ห้าบวกแปดเท่ากับสาม สามบวกหนึ่งเท่ากับสี่ สี่บวกหนึ่งเท่ากับห้า ห้าบวกสองเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปดนะคะแปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้า เก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกสองเท่ากับสอง สองบวกสี่เท่ากับหก เราจะได้นะคะเด่นสิบหน่วยบนในงวดนี้นะคะแปดเก้าศูนย์สองหก สูตรที่สองนะคะเราใช้ร้อยบนสองครั้งสิบบน หน่วยบนสิบล่างสองครั้งหน่วยล่างหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่ง ร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสิบท้ายครั้งที่หนึ่งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งสามครั้งร้อยท้ายครั้งที่สองและบวกข้างที่หก ศูนย์บวกเก้าเท่ากับเก้า เก้าบวกแปดเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสี่เท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกเก้าเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกเก้าเท่ากับเก้า เก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกห้าเท่ากับห้า ห้าบวกสองเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสองเท่ากับเก้า เก้าบวกหกเท่ากับห้านะคะ ห้าบวกหนึ่งเท่ากับหก หกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปด แปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้าเด่นห้าหกเจ็ดแปดเก้า สูตรที่สามเราใช้หลักแสนหลักหมื่นสองครั้งหลักพันสิบบนร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งสิบหน้าครั้งที่หนึ่งร้อยหน้าครั้งที่สองสิบหน้าครั้งที่สองสองครั้งร้อยท้ายครั้งที่สองสิบท้ายครั้งที่สองและบวกข้างที่หก เก้าบวกแปดเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสามเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกเก้าเท่ากับเก้า เก้าบวกเจ็ดเท่ากับหก หกบวกสองเท่ากับแปด แปดบวกเจ็ดเท่ากับห้า ห้าบวกสี่เท่ากับเก้า เก้าบวกสองเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกศูนย์เท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกหกเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปด แปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้า เก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่ง เด่นที่เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง สูตรที่สี่เราใช้หลักหมื่นสิบบนหน่วยบนสิบล่างร้อยหน้าครั้งที่หนึ่ง สิบหน้าครั้งที่สองสามครั้งสิบท้ายครั้งที่หนึ่งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งร้อยท้ายครั้งที่สอง หน่วยท้ายครั้งที่สองสามครั้งและบวกข้างที่ห้า สี่บวกเก้าเท่ากับสาม สามบวกแปดเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ดเท่ากับแปด แปดบวกเจ็ดเท่ากับห้า ห้าบวกหกเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกห้าเท่ากับหก หกบวกสี่เท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกสองเท่ากับสอง สองบวกศูนย์เท่ากับสอง สองบวกห้า เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปด แปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้า เก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่ง เด่นที่เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง สูตรที่ห้านะคะ เราใช้หลักพันร้อยบนสองครั้งสิบบนสิบล่างร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งสิบหน้าครั้งที่หนึ่ง หน่วยหน้าครั้งที่สองสามครั้งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งร้อยท้ายครั้งที่สองสิบท้ายครั้งที่สองสองครั้งและบวกข้างที่หนึ่ง สามบวกศูนย์เท่ากับสาม สามบวกเก้าเท่ากับสอง สองบวกเจ็ดเท่ากับเก้า เก้าบวกเจ็ดเท่ากับหก หกบวกสองเท่ากับแปด แปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้า เก้าบวกสี่เท่ากับสาม สามบวกสองเท่ากับห้า ห้าบวกศูนย์เท่ากับห้า ห้าบวกหนึ่ง เท่ากับหก หกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปด แปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้า เก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ เด่นที่หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ สูตรที่ หกนะคะ หลักสิบบนหน่วยบนสามครั้งหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งร้อยหน้าครั้งที่สองหน่วยหน้าครั้งที่สอง สิบสิบท้ายครั้งที่หนึ่งร้อยท้ายครั้งที่สองสองครั้ง สิบท้ายครั้งที่สองหน่วยท้ายครั้งที่สองและบวกข้างที่สาม เก้าบวกสี่เท่ากับสาม สามบวกแปดเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ดเท่ากับแปด แปดบวกเจ็ดเท่ากับห้า ห้าบวกห้าเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกหกเท่ากับหก หกบวกศูนย์เท่ากับหก หกบวกศูนย์เท่ากับหก หกบวกสาม เท่ากับเก้านะคะเก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง สองบวกหนึ่งเท่ากับสามเด่นที่เก้าศูนย์หนึ่งสองสาม สูตรที่เจ็ดนะคะหลักหมื่นร้อยบนสิบล่างหน่วยล่างสิบหน้าครั้งที่หนึ่ง ร้อยหน้าครั้งที่สองสามครั้งสิบหน้าครั้งที่สองสองครั้งหน่วยหน้าครั้งที่สอง ร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสิบท้ายครั้งที่หนึ่งและบวกข้างที่หนึ่ง สี่บวกห้าเท่ากับเก้า เก้าบวกเจ็ดเท่ากับหก หกบวกเก้าเท่ากับห้า ห้าบวกสองเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปด แปดบวกสี่เท่ากับสอง สองบวกเจ็ดเท่ากับเก้า เก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกห้าเท่ากับห้า ห้าบวกหนึ่งเท่ากับหก หกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปด แปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้า เก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์นะคะ เด่นที่หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์สูตรที่แปดนะคะเราใช้หลักหมื่นสิบล่างหน่วยล่างสิบหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งสิบท้ายครั้งที่หนึ่งร้อยท้ายครั้งที่สองสิบท้ายครั้งที่สองหน่วยท้ายครั้งที่สองสองครั้งและบวกข้างที่เก้า สี่บวกเจ็ดเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกเก้าเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกสี่เท่ากับสี่ สี่บวกแปดเท่ากับสอง สองบวกห้าเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสองเท่ากับเก้า เก้าบวกศูนย์เท่ากับเก้า เก้าบวกศูนย์เท่ากับเก้า เก้าบวกเก้าเท่ากับแปด แปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้า เก้าบวกสองเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง สองบวกสามเท่ากับห้า เด่นที่แปดเก้าหนึ่งสองห้านะคะ นี่นะคะ จะเป็นนะคะที่เป็นอ่า แปดสูตรด้านหลังนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆแคปทั้งหมดนะคะก็จะสิบสองสูตรแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูนะคะในงวดนี้นะคะในการเทียบชนของเรานะคะ เรามาเริ่มนะคะจากศูนย์นะคะศูนย์มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะคะศูนย์มีเจ็ดสูตรนะคะ หนึ่งมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะ หนึ่งมีหกสูตรนะคะสองมี หนึ่ง สองสามนะสองมีสามสูตรนะคะ เสร็จแล้วนะคะสามมีหนึ่งสอง สามสามมีสามสูตรนะคะ สี่นะคะมีหนึ่งสอง สี่มีสองสูตรนะคะ ห้ามีหนึ่งสองสามสี่ ห้าห้ามีห้าสูตรนะคะหกมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะคะหกมีหกสูตรนะคะเจ็ดมีหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดนะคะ เจ็ดมีเจ็ดสูตรนะคะแปดมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะคะแปดมี สิบสูตรนะคะแล้วก็เก้านะคะมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดนะคะ เก้ามีสิบเอ็ดสูตรนะคะตัวที่ชนเยอะกว่าเพื่อนนะคะก็จะเป็นเก้านะคะส่วนตัวรองมา มานะคะก็คือสิบนะคะแต่ว่าแอดจะให้เป็นตัวเด่นนะคะส่วนรองลงมาอีกทีหนึ่งนะคะก็จะเป็นเจ็ดกับศูนย์แบบนี้นะคะ แต่ว่านะคะแอดจะเขียนเป็นตัวเด่นแบบนี้แล้วกันนะคะเด่นนะคะที่แปดกับเก้า อ่าเก้าจะเด่นกว่าแปดนะคะแอดเขียนไปแล้วนะคะขี้เกียจลบแล้วนะคะส่วนตัวรองนะคะก็คือเจ็ดกับศูนย์นะคะ ให้เพื่อนๆนะคะเลือกวิเคราะห์พิจารณานะคะเน้นไปที่แปดเก้านะคะเน้นสุดนะคะก็คือเก้านะคะในงวดประจำวันที่สองพฤษภาคมนะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะเสร็จแล้วเรามาดูนะคะถ้าโปรแกรมประมวลผลในงวดนี้นะคะ จากนะคะสิบสองสูตรนะคะมันจะมีสูตรซ้ำกันตรงนี้เขาก็เลยเขียนว่าแปดสูตรถ้าไม่มีสูตรใดผิดเลยเนี่ยศูนย์ ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง แปด สาม แปด สาม เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า หก เก้า แปด เก้านะคะถ้าผิดหนึ่งสูตรศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง แปด สอง เก้า สี่ แปด ห้า แปด เจ็ด เก้า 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 ผิดสองสูตรศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด สาม หก สาม เจ็ด ห้า หก ห้า เจ็ด หก แปด เจ็ด แปด แปด แปดนะคะเดี๋ยวแคปไว้นะถ้าผิดสามสูตรนะคะศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ สอง สาม สอง สี่ สาม ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด หก เจ็ดนะคะเพื่อนอาจจะมีนะคะอ่าวิธีการตัดนะคะเพราะว่าเผื่อเพื่อนๆอยากจะได้นะมีตัวเด่นตัวหนึ่งนะคะเอามาตัดแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเนี่ยถ้าแปดกับเก้ามานะคะอาจจะคัดแค่ตัวที่อ่า เด่นให้แล้วกันนะคะถ้าแปดกับเก้ามาเนี่ยก็จะมีนะคะที่หนึ่งแปดสามแปดสามเก้าสี่เก้าห้าเก้า หกเก้าแปดเก้านะคะแล้วถ้าผิดหนึ่งสูตรนะจะมีศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้านะคะสอง แปดนะคะสอง เก้า สี่ แปด ห้า แปด เจ็ด เก้าแล้วก็เก้า เก้านะคะส่วนถ้าใครชอบแบบผิดสองสูตรนะคะก็เลือกเลือกเอานะแต่ว่ามันก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะเสร็จแล้วเนี่ยถ้าตัวเด่นที่สุดนะเป็นที่เก้านะก็จะมีสาม เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า หก เก้า แปด เก้านะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้านะสอง เก้านะเจ็ด เก้านะแล้วก็เก้า เก้านะคะให้เพื่อนเลือกพิจารณานะคะชอบตัวไหนนะก็เลือกนำไปเสี่ยงด้วยตัวของเพื่อนเองนะคะหรือว่าถ้าเพื่อนๆคิดว่าเยอะนะคะก็เลือกไปแค่ตัวที่เป็นตัวเด่นเอาไปตัดก็ได้นะคะก็คือเด่นที่สุดนะคะในงวดนี้นะคะตามสูตรนะคะเด่นที่สุดเก้านะคะรองจากเก้ามาเป็นแปดนะคะรองจากแปดก็จะเป็นเจ็ดกับศูนย์นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบนะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ